สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไอศกรีมแท่งข้าวเหนียวดำกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกแบ่งน้ำครึ่งหนึ่งเพื่อไปละลายแป้งข้าวโพดค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำตาลปี๊บและเกลือลงไปเคี่ยวจนละลายค่ะ พอเดือดแล้วให้ใส่น้ำแป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ เคี่ยวจนแป้งสุกค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เริ่มจากกะทิ ส่วนผสมของน้ำตาล เกลือ และแป้งข้าวโพด และข้าวเหนียวดำค่ะ ปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เทใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ แล้วนำไปแช่แข็งจนไอศกรีมแข็งตัว เมื่อไอศกรีมเริ่มแข็งตัว ใส่ไม้ไอศกรีมได้เลยค่ะ แล้วแช่ต่อจนแข็ง แกะออกจากแม่พิมพ์ก็จะได้ไอศกรีมแท่งข้าวเหนียวดำแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ